ธนาเทพ ไม่ต้องไปเสียเวลาต่อล้อต่อเถียงกับนางหรอกนะจ๊ะ อ้ายอยากเรียกร้องสิทธิ์ใช่ไหม พี่ไม่ปิดกั้นอ้ายหรอกนะ ตราบใดที่อ้ายไม่ใช้กำลังหรือทำร้ายลูกพี่ แล้วถ้าคิดจะทวงบัลลังก์คืนได้ ก็เอาเลยจ้ะ เออ ฉันทวงแน่ ได้สิจ๊ะ พี่ให้อ้ายได้หมดนั่นแหละ แล้วก็ส่งของมีค่ากับเครื่องประดับมาให้ฉันด้วย อย่าคิดจะฮุบไว้คนเดียวสิ อยากได้อะไรอีกก็บอกพี่นะ อ๋อแล้วก็ ขอให้อ้าย ใช้ช่วงเวลานี้ให้เต็มที่นะจ๊ะ มันไส้นะ โถ่เว้ย แม่ก็หายหัวไปไหนก็ไม่รู้ ฉันจะทำให้พวกแกได้เห็น ว่าฉันเองนี่แหละ เหมาะสมกับบัลลังก์มากกว่านางเอื้อย นางกุลีชั้นต่ำที่เคยก้มหัวกราบฉัน
ของมีค่าจากท้องพระคลังที่ทางวังหลวงส่งมาให้เพคะ
สวยเหมือนกันนี่
นั่นมันของผู้ชายทั้งหมดเลยไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะสิทำไมถึงมาอยู่ในหีบที่ส่งมาให้นางกัน
ฉันว่าจะใส่เครื่องประดับพวกนี้ไปเจรจาเรียกร้องสิทธิ์ ให้พวกขุนนางมาได้เห็นชัดๆว่าฉันเองเนี่ยก็ยิ่งใหญ่และมีเกียรติไม่ต่ำไปกว่าพวกมัน
นางจะให้เรารออีกนานเท่าไหร่กัน
ไอมาแล้วจ้า มาแล้วจ้า นี่จ้า ของตอบแทนที่มาฟังอ้ายในวันนี้ นี่ ให้ท่าน และนี่จ้า อ้าย
นั่นนางใส่อะไรของนางอะ
หยุดไป ตลกดี
นั่นอ้ายทำอะไร นี่คือทรัพย์สินของบ้านเมือง ไม่ใช่ของเล่นจะหยิบแจกได้ตามอำเภอใจ อย่าทำเหมือนตัวเองเป็นเจ้าของทุกอย่างได้ไหม ลืมกำพืชของตัวเองไปแล้วอย่างนั้นเหรออ้ายน่ะแจกจริง ไม่เหมือนใครบางคนที่แจกแต่คำพูด
ถ้าเช่นนั้นก็รีบบอกจุดประสงค์ที่เรียกพวกเรามาในวันนี้เร็วๆเถิด
อ้ายมาเพื่อเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเอง องค์เหนือหัวจะถูกกล่าวหาว่าทรงวิปลาสและถูกปลดออกจากอำนาจ แต่พวกท่าน ก็แต่งตั้งให้นางเอื้อยขึ้นปกครองแทน ลูกในท้องของเราก็มีเลือดเนื้อเชื้อไขของกษัตริย์เหมือนกัน แบบนี้มันยุติธรรมต่อเราแล้วเหรอ ทำไมเราถึงจะไม่มีสิทธิ์ขึ้นบัลลังก์ นางก็เป็นเพียงบ่าวไพร่ที่คอยรับใช้เรา นี่น่ะเหรอ แม่ของแผ่นดิน
เรื่องนั้น จะต้องให้พระมเหสีเป็นคนตัดสินพระทัย
เราอยากให้ประชาชนได้มีสิทธิ์เลือก ว่าใครที่จะต้องครองแผ่นดินต่อไป มิใช่ผู้ที่มีปากเสียงอยู่ภายในวังที่ดูก็รู้ว่าเป็นพวกเดียวกัน ว่ายังไงล่ะ นางเอื้อย หรือว่าแกกลัวเพราะชาวบ้านเนี่ยเขารู้กำพืชแกหมด ได้ ถ้าเช่นนั้น ก็ให้ชาวเมืองได้เป็นผู้ตัดสินใจเถิด เอาของทุกอย่างไปไว้ฝั่งนู้นให้หมด อย่าให้หลงเหลือแม้แต่ชิ้นเดียว อะไรกัน ยังไม่ก้มกราบฉันอีก
แกไม่ใช่นายฉัน
ใช่ ทุกคนเขารู้กันหมดแล้วว่าแกลักลอบใช้มนต์ดำ
มานี่ กลับบอกให้กลับสิเว้ย ออกไป ไอ้หยุดนะท่านหมื่นจับนาง ไป ยังไม่มาอีก เลิกบ้านในที่ของคนอื่นได้แล้ว เราตกลงกันแล้วไม่ใช่หรอ ว่าจะให้ราษฎรเป็นผู้ตัดสินมันนางงูพิษแกมันร้ายกาจแกตั้งใจเอาครัวหลวงไปไว้ฝั่งตัวเองแล้วก็ให้ครัวนางกำนัลเป็นของฉัน แกตั้งใจอยู่แล้วนางเอ้ยสักแต่ว่าคนอื่นก่อนที่จะหันมาดูตัวเอง ทรัพย์สินพี่ก็ให้อ้ายไปแล้วดูว่าทั้งชีวิตนี้ทำเป็นอยู่อย่างเดียว คือแย่งของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง ไปไปสิเว้ย นางเอื้อยนางชั่วนางสารเลวนางมารยาแกกล้าดียังไงไม่ให้ฉันเก็บของกินที่พื้น
<laughs> ผู้หญิงอะไรใส่เครื่องต้นผู้ชายนั่นนางไม่รู้หรือจงใจกันแน่
ไม่มีสมองไปก็เท่านั้นแหละ
ใช่ แสดงตัวว่าพร้อมครองบัลลังก์แต่ไอ้เรื่องแบบนี้ก็ยังดูไม่ออก
น่าจะไม่รู้ไหม ยังจำตอนที่นางตอบเรื่องราชการบ้านเมืองมั่วซั่วนั้นได้อยู่เลย <laughs> สวยแต่ไร้สติ
เครื่องต้นของผู้ชายแท้ๆ แล้วแบบเนี้ย จะไปปกครองใครได้อะ
พาราณสีวิบัติแง่ๆเลย
สงสัยสักแต่จะแต่งให้ดูเยอะเข้าไว้ คงจะมีแต่สมองนี่แหละมั้งที่น้อยกว่าชาวบ้านเขา จริง
เครื่องผู้ชายอย่างนั้นเหรอ
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง